ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเด็กๆยามเย็นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มืดสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ทำงานนะครับตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตรงนู้นเรามีการปรับแต่งปรับปรุงฟาร์มนิดหน่อยนะครับโอ้โหน้องมันนี่ก็มานะครับมันนี่นี่ห่างหายจากกล้องนี่หลายวันเลยนะครับมันนี่มาเร็วโอ้โหขนเริ่มยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการตัดขนให้อย่างกับสิงโตนะครับดูครับ นี่ครับ ครับเราจะพามาชมไก่ครอสบิดนะครับที่มีผู้โชคดีได้ไปนะครับ ก็ถ้าถ้าใครอันนี้นะครับใครที่ผมพิมพ์ตอบไปว่ายินดีด้วยครับคุณได้รับรางวัลนะครับ ก็ ก็อันนี้นะครับติดต่อผมกลับมาหน่อยนะครับถ้าถ้าจะรับไก่นะครับ ถ้าวันให้เวลาถึงวันที่สี่นะครับวันที่สี่อีกสองวันนะครับถ้าใครไม่รับก็สละสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะ มีเกมมาให้เล่นต่อนะครับเนี่ยครับก็เป็นไก่แบบนี้นะครับไก่ครอสบิดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับสองตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ตัวนะครับนี่ครับ ก็สวยงามพอสมควรนะครับเลี้ยงกินไข่ได้นะครับ ไข่ดกนะครับไข่ดกแล้วก็ แต่แต่ แต่มันฟองไม่ใหญ่ไม่โตแค่นั้นเองนะครับผมเคยถ่ายคลิป ให้ดูนะครับว่าไข่เขาฟองขนาดไหนนะครับเหมือนไข่ไก่บ้านนะครับ นี่ครับก็มีหลากหลายตัวนะครับนู่นนะครับนู่นอีกตัวนึงครับตัวผู้นะครับ ตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับมันก็จะเล็กกว่าไก่ไฮบริดนะครับ มันจะประมาณ mini mini Wyandotte นะครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู mini Wyandotte ตัวเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ mini Wyandotte จะอยู่ ตรงนี้นะครับน่ายังไม่เข้านะครับยังไม่เข้าเรานะครับยังไม่เข้าคอกเนี่ยครับ mini Wyandotte จะอยู่กับบาพลีเอ้ยอยู่กับบาม่านะครับไม่ใช่บาพลีนะครับ นี่ครับ mini Wyandotte สามตัวนั่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตอันนี้ด้วยครับ อัปเดตนาข้าวนะครับนาข้าวที่ ที่นี่นะครับ เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ มาซี่จิวหลิวและลูกๆนะครับ เดี๋ยวจะทำการแยกจริงๆนะครับก็คือจะแยกจิวหลิวออกจากไอ้สามตัวนี่ครับมันรังแกครับมันข่มขืนกระทำชำเราจิวหลิวนะครับ เนี่ยครับจิวหลิวอยู่ตรงนู้นนะครับลงมาเด้อเร็ว จิวหลิวเร็ว นี่ครับเราพามาดูนาข้าวกันสักหน่อยครับ มันก็โตไม่เท่ากันนะครับนี่เป็นการทำนา ตรงบริเวณนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกหลังจากไม่ได้ทำนามานานมากนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยครับนามันก็จะตรงนู้นก็จะแก๊ดแก๊ดหน่อยนะครับแก๊ดแก๊ดก็คือเล็กๆนะครับ ตรงนี้ครับก็จะ ได้ปุ๋ยเยอะนะครับน่าจะซึมๆมาจากนี่ครับ คอกหมูนะครับ ขี้หมูนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกข้าวตรงเนี้ยแน่นมากเลยนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกที่โคกหนองนาน้อยของผมเองนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วละครับ นี่ครับข้าวประมาณนี้ครับเป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้ามะลิร้อยห้านะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับบนคะนาทองคำนะครับแต่มันยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนก่อนหน้านั้นก็ปลูกตั้งหลายอย่างนะครับควายออกมากินหมดนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ล้อมดีแล้วครับ ล้อมดีแล้วเราก็จะ เริ่มทำการปลูกอีกรอบนึงนะครับมันกินได้เราก็ปลูกได้นะครับถ้าเราอยากจะปลูกนะครับ บริเวณตรงนี้เดี๋ยวต้องซ่อมข้าวอีกนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นเวิ้งไปเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับน้องควายของเราก็มานอนน้ำอีกแล้วนะครับนี่ครับแม่วัวอยู่ตรงนู้นครับเข้าคอกเองนะครับ เนี่ยครับบริเวณโคกหนองนาน้อยของผมนะครับ เดี๋ยวชูให้สูงๆนะครับ <laughs> นี่เป็นนานะขุดนาไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะขุดคูไส้ไก่ต่อนะครับ ที่ผมถ่ายเพราะว่าจะให้มันขุด ง่ายขึ้นนะครับให้มันเข้าง่ายนะครับ บางทีมันบางที่มันมันแข็งมากนะครับผมก็เร็วรถไถน้อยนะครับชักล่องนะครับ แล้วเราก็จะขุดขุดนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมครับ ไปครับเราจะพาไปชมบริเวณตรงนู้นนะครับที่เราปรับแต่งปรับปรุงนะครับ ฟาร์มฟาร์มวิมานดินนะครับก็จะมี ซุ้มประตูนะครับไปดูกันครับ มานี่ทำอะไรอ่ะ ไปครับไปดูกันครับ ดูไอ้ตู่ไอ้ตู่นี่มองไม่เห็นถนนแล้วไม่เห็นทางนะครับ ผมปกหน้าปกตานะครับ ตู่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูหมาน้อยด้วยครับ นี่ครับไทรเกาหลีที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ นะครับมาปลูกไว้หลังห้องน้ำนะครับ หนึ่งปีนะครับโตครับซื้อมาต้นละ แปดสิบหรือร้อยห้าสิบนะครับน่าจะแปดสิบบาทนะครับ ครับเรามาดูบริเวณในอาคารอเนกประสงค์ของผมก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้วันออกพรรษานะครับออกพรรษาก็จะมีข้าวเยอะหน่อยนะครับนี่ครับ <laughs> ข้าวเหนียวนะครับถ้าเราต้มให้หมูไม่หมดเราก็เอามาตากแห้งไว้ต้มวันหลังนะครับแล้วก็ขนมข้าวต้มนะครับต้มไปต้มให้หมูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับทำฉากเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เป็นฉาก แล้วก็มีแคร่นะครับเดี๋ยวขึ้นป้ายอยู่ครับวิมานดินฟาร์มนะครับ อันนี้เวลาผมไปขายของผมไม่เอาป้ายนี่ไปกระด้งนะครับ อันนี้เป็นแคร่นะครับเนี่ยครับเป็นคล้ายๆเวทีนะครับแต่ว่าไว้นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้เป็นฉากหลังนะครับฉากหลังของอาคารอเนกประสงค์ที่ผมใช้อบรมนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับบริเวณตรงนี้ก็เก็บกวาดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมีมุมอันนี้ตรงนี้นะครับ มาแล้วครับยายทามาแล้ว <laughs> ทาอายกล้องนะครับยายทา นี่ครับนี่ครับ เป็นโรงเพาะชำนะครับ ก็มีไม้ป่านะครับที่เพื่อนๆให้มานะครับ เดี๋ยวทำการปลูกนะครับ บ่อตรงนี้มีปลาดุกนะครับนะครับปลาดุก ย้ายมาจากไอ้บ่อผ้าใบข้างบ้านนะครับ เนี่ยครับบ่อตรงนี้แล้วตรงนี้ผมเว้นไว้จะเลี้ยงปูนานะครับนะครับ นี่ครับเราจะพามาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูนะครับ นี่ครับ ตอนวันนี้เราเทฐานกันนะครับเทฐานประตูนะครับ เนี่ยครับซุ้มประตูเป็นอย่างนี้ครับ กว้างประมาณสามเมตรกว่านะครับ อันนี้เป็นเสานะครับ เสาก็ใหญ่พอสมควรนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ นี่ครับ ข้างในเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับ นี่ครับมีเหลี่ยมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปตั้งบนนี้นะครับวันนี้เราเทฐานกันนะครับ เทฐาน เนี่ยครับถึงเนี้ยครับซุ้มประตูอยู่ตรงนี้แล้วก็มีแผงนะครับ แผงจะไปถึงนี่นะครับ โอ้โห หมามาเหยียบนะครับ เราต้องมาสืบนะครับว่าเป็นรอยตีนใครนะครับ นี่ครับ น่าจะของ พวกนี้แหละครับ เฮ้ยทำอะไรอะ มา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  มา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 ดูดิ เฮ้ยมาดูดิ มาดูดิ โหมันแย่งมะพร้าวกันนะครับนี่ครับ ดูครับ มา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  ครับหมาน้อยนะครับสองตัวอีเต้าหวยนะครับกับไอ้เฉาก๊วยนะครับ มานี่ไอ้มานี่ไอ้มานี่จะเหยียบนะครับมานี่มันไม่เหยียบนะครับมันเป็นหมาผู้ดีนะครับ นี่เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับวันนี้ก็พามาเดินชมรอบๆฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็นพวกมะม่วงนะครับอะโวคาโดนะครับแล้วก็ น่าจะพยุงนะครับอันนี้ก็พยุงนะครับน่าจะเป็นพยุงไหหลำนะครับใช่เปล่าก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเขาก็มีมังคุดมี ขนุนนะครับอันนี้น่าจะมังคุดนะครับ เนี่ยต้นสักนะครับนี่ก็ต้นสักนะครับ อันนี้ พยุงนะครับอันนี้ต้นยางนานะครับเนี่ยครับปลูกเป็นแนวไปถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวบริเวณนี้ผมจะเอาไผ่ลงนะครับเป็นไผ่กิมซุงนะครับนะครับ ก็จะเป็นร่มทั้งหมดเลยนะครับ เราจอดรถได้นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมในนี่ได้นะครับมันจะเป็นลานกว้างๆแล้วก็จะมี ต้นไผ่กิมซุงนะครับ เกิดเกิดขึ้นนะครับเป็นร่มเงาประมาณน่าจะกว้างสักประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรหนึ่งกอห้าเมตรหนึ่งกอนะครับเนี่ยครับบริเวณตรงนี้ครับโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอางัวมามัดกินหญ้าบริเวณนี้สักหน่อยครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้ก็มีมะละกอนะครับเริ่มโตแล้วนะครับ นี่ครับมะละกอมะละกอขิงข่านะครับ แล้วก็มะนาวมะกอกนะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูยายทานะเอาข้าวมาให้เด็กๆนะครับเอาอย่างมาฮื้อมันเนี้ย ฮะแม่ เอาอย่างมาฮื้อมัน เอาแกงมาให้ไก่นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับไอ้พวกนี้กินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกินเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือนะครับ เนี่ยวันนี้ฝนไม่ตกนะครับตกไม่ตกมาสองวันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็น่าจะไปแล้วนะครับสำหรับพายุนะครับ นี่ครับถ้าใคร ใครที่ได้รับรางวัลนะครับมันจะมีประมาณสี่ สามท่านหรือสี่ท่านเนี่ยครับก็ติดต่อผมมาแล้วหนึ่งท่านนะครับ นี่ครับแล้วก็เหลืออีกนะครับก็ติดต่อผมเข้ามานะครับทาง Facebook นักมายากลใต้แสงจันทร์นะครับก็ดูรายละเอียดได้จากคลิปเมื่อวานนี้นะครับคลิปเมื่อวานนี้ผมจะลงไว้ว่ายินดีกับผู้โชคดีนะครับ ก็เส้นเส้นทางช่องทางการติดต่อนะครับก็อยู่ที่คลิปเมื่อวานนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเด็กๆ crossbreed นะครับแบบนี้นะครับที่เราจะให้นะครับ รอบหน้าผมจะแจกไก่ดำนะครับไก่ดำมองโกเลียนะครับ รอบนี้เอา crossbreed ไปก่อนนะครับ ไก่ชนิดนี้นะครับในประเทศไทยนี่จะมีที่วิมานดินฟาร์มที่เดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเขาทำกันนะครับ อันนี้ผมลองทำเล่นๆนะครับปรากฏว่ามันก็แข็งแรงนะครับถ้าไม่แข็งแรงคงจะตายไปหมดแล้วนะครับอันนี้มันแข็งแรงนะครับใช้แม่พันธุ์ ชิวกี้นะครับตัวเดียวนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์บาพลีมัดล็อกนะครับไข่ดกมากนะครับ แต่ฟองมันเล็กเฉยๆนะครับสามารถที่จะเลี้ยงไว้กินไข่ได้ไม่จำเป็นต้องให้อาหารกระสอบเขาก็ไข่นะครับแต่ฟองไม่โตนะครับฟองก็จะประมาณสัก ไก่บ้านไก่แจ้อะไรพวกนี้ครับน่าจะน่าจะประมาณเบอร์มินิเลยนะครับ <laughs> เบอร์ไข่จิ๋วนะครับ แต่มันก็อร่อยนะครับไข่รสชาตินี่ผมรับประกันเลยว่าอร่อยกว่าไข่ไฮบริดแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเคยให้หลายๆคนลองชิมดูนะครับมันมันกว่านะครับมันอร่อยนะครับได้ texture นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมเด็กๆยามเย็นนะครับที่วิมานดินฟาร์มนะครับวันนี้อากาศดีนะครับฝนไม่ตกนะครับ ไม่ตกมาสองวันแล้วเดี๋ยวแห้งๆดีๆเราก็จะ ทำการ ขุดตรงนู้นนะครับนะครับตอนนี้มันยัง ยังคล้ายๆว่ายัง มันแฉะๆอยู่นะครับมันขุดมันดูดนะครับมันดูดมันดูดจอบนั่นเองนะครับแล้วก็ พามาดูที่สถานที่ที่เราปรับแต่งนะครับเนี่ยอากาศดีๆปุ๊บเราก็ทำงานได้นะครับถ้าฝนตกเราก็ทำงานไม่ได้มันเปียกแฉะไปหมดนะครับ พายุก็น่าจะไปแล้วนะครับ นะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม